น้องตั้นใส่ชุดนักเรียน หล่อจังเลย ไหน ไหนหันหน้าหาตาดิเอ้ย วันนี้นักเรียนเตรียมพร้อมเลยครับ ขึ้นรถแล้ว จะได้ไปส่งแล้ว หล่อมากๆครับ
เดี๋ยวเอาหมักมัน
ครับนี่ไงแม่กำลังเอาหม่ำให้อยู่ครับผม
วันนี้แม่ มันแบบ นี่ มันเล่นได้ อ้าวมันดูแล้วเนี่ย
ฮะ
มันดู มัน
ขึ้นรถแล้วเตรียมตัวครับ ไปโรงเรียน ไหนกระเป๋าหนูอยู่ไหน ด้าน ดูดิขนมมีป่ะลูกขนมมีไหม
นี่มันหนด
มันหมดก็ตาใส่กระเป๋าไปแล้วไงขนมอ่ะ ดูดิกระเป๋าหน้า
หนูนี่ตามบอกหนักเลยนะ
ครับ
แล้วหนักเลยอ่ะ
ครับ ไม่ใช่ กระเป๋าข้างหน้าเลยลูกกระเป๋าข้างหน้าครับอันนั้นกระเป๋าหลัง ไปเดี๋ยวตาดูซื้อให้ งั้นแค่นี้ก่อนครับ ไปแล้วครับ ส่งถึงโรงเรียนแล้วครับไม่ร้อง เดี๋ยวนี้ติดเพื่อนแล้ว ติดเพื่อนติดครู ส่งที่โรงเรียนแล้วครับ พอได้กระเป๋าปุ๊บเดินเข้าห้องเรียนเลยครับ <laughs> มาศูนย์เด็กเล็ก <laughs> เดี๋ยวนี้น้องตั้นไม่ร้องแล้วครับติดเพื่อน ติดครูแล้วครับงั้นแค่นี้ก่อนครับผม